สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับเซียนแว่นโคราชนะครับตอนนี้ก็อยู่หน้าเวทีมวยราชดำเนินครับวันนี้ก็เป็นศึกใหญ่รวมใจเพื่อแฟนมวยนะครับ ก็ไม่เจอบรรยากาศแบบนี้โอ้โหนานมากนะครับนี่โอ้โห บรรยากาศที่เวทีมวยดูครับโอ้โหที่จอดลงจอดรถนี่เต็มหมดนะครับ นี่ครับดูรอบๆนะครับรอบๆนะครับ ครับบรรยากาศนี่โอ้โห วันนี้ก็เป็น ทีมงาน พี เค พอหลักบุญนะครับส่งเข้าประกวดก็มี ชัยล่า นะพี่หลองนี่ก็อยู่กับพี่หลองนะครับ
ทีเด็ดทีเด็ดครับ
ทีเด็ดนะครับ พี เค ส่งเข้าประกวดกี่ตัวพี่
หันหลังหันหลังเลขสองครับสอง
สองตัวอ่ะพี่ครับพี่หลอง อ๋อนี่ก็เป็น เอฟ ซี พี่หลองเลยครับ
กินนี่ครับ
นี่ก็เป็น เอฟ ซี พี่หลองนะครับนี่มาถ่ายรูปโอ้โห เอฟ ซี เสียหลองเยอะมากนะครับ
พี่หลองก็เนี่ยคนนี้เขาเปิดไอ้บ้านเขามีวัวอยู่เลี้ยงวัวเยอะ
นี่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 ดูนะครับ
เดี๋ยวเชือดวัวให้ให้แดกเลย
โอ้โห เอฟ ซี เยอะมากมายครับพี่หลองนี่บรรยากาศ
เขาเชือดวัวให้
หน้าเวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่ก็ไม่เจอบรรยากาศแบบนี้มานานมากแล้วนะครับโอ้โห
เชือดวัวให้กินเลยคนนี้
แม่ไทยจังหวัดเนี่ยไทยบรรยากาศ
บ้านอยู่ด้านลี นี่ บ้านอยู่ด้านลีเขาเขาชอบไอ้นี่ชอบลาบเนื้ออยู่
บรรยากาศนี่ เอฟ ซี เยอะแยะแล้วพี่หลองนี่ เอฟ ซี เพียบ
พี่หลองก็ต่อยกับไอ้นี่ครับหลองก็ต่อยกันนะ
อะไรนะ
อะไรครับ อ้าวหนึ่ง พี่หลองก็เจอกับไอ้นี่อะไรวะจำโหด จำโหดอีกครั้งปะล่ะ
ก็หมดขี้กระตือครับ
ดี
กล้ากับจอมโหดปะล่ะ กล้ากับจอมโหดปะล่ะถ่ายแล้วถ่ายรูปแล้ว
ครับ
พอแล้ว
ผมผมบีบทีเดียวก็ตายครับจอม คุยระดับหนึ่งนะครับคุยก่อนนะ
แม่บ้านเขามีวัวเยอะย่านลีอ่ะเขาเลี้ยงวัวเขาเชื่อให้กินเลย
ครับ ที่เด็ดพี่หลงครับผม ใช่ละที่เด็ดเลยครับ
ให้ก็ให้ทีเด็ดให้ เอฟ ซี ไปใคร
ชายล่า
ชายล่า
บางตอหันหลังเล่น
ฟังต่อหันหลังเล่น
ได้บางตอเลอใส่ชายล่า
ครับอีกตัวหนึ่งอีกอีก
พีเคล้วนครับ
อีกตัวหนึ่งนี่สามตัวสเต็ปสองไม่เอา
อีกตัวหนึ่งก็ผมชอบอันนี้ครับผมชอบคู่แรกแดงครับ
แดงธีรพงษ์เหรอ
ไอ้ ธีรพงศ์ครับมวยขวา
ซ้าย มวยซ้ายโอ้ยเนาะ
เอามวยซ้ายบ่
เออธีรพงษ์ซ้าย
แม่งเอ้ยผิดพลาดแล้วงั้นนะ
คนนี้นะครับที่ทำให้วันฉลองโด่งดังทุกวันนี้นะครับแว่นนะครับเพราะว่า
เรื่องอะไรพี่
สวัสดีนี่ก็สวัสดีช่างนุ่นนะครับช่างนุ่นศรีสะเกษนะครับโอ
เพราะว่าแว่นนี่เป็นค้นถ่ายคลิปให้นะ
เป็นเสียหลองครับนะไม่อยากจะคิดเลยนะนี่ขนาดเรามาดูมวยเฉยเลยนี่
อันนี้ผมมาดูไม่ได้มานานเหมือนกันนะครับเนี่ย
คนขอถ่ายรูปเพียบเลย เอฟ ซี เอฟ ซี วันฉลองเยอะมาก
ครับ
นะครับเป็นวันฉลองชกนี่เป็นไง
ผมว่าน่าจะเจ็บได้เยอะมากครับ
เวทีแตกไหม
แตกครับผมไม่ไม่ใช่อะไรนะร้อนครับผมเป็นที่เลยแตกครับ
เวทีแตกนะ หรอ โอ้นี่
ห้าตลอดเอายอด
นี่ นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าเวทีมวยราชดำเนิน
มานานนะครับ
นี่ก็รอเข้าเวทีนะครับ
อาเซเว่นหายสักรูปหน่อยเดียว
อ่าแล้วนี่ก็เป็นบังทิวนะบังทิวศิวกร วันนี้เป็นไงใครทีเด็ดนี้วันนี้
ก็มา
อ่าวันนี้
ชายล่าชอบสุดๆเลยวันนี้
ชอบสุดๆชัยล่ามาเชียร์ชัยล่ากับบังตออยู่แล้วนะพวกเรานะ
ใช่แต่แต่ก็ใช่ครับแต่น้องมันก็รู้จักไงโฟกัส
นะ อ่าโฟกัสมันก็เคยอยู่กับเรามาก่อนเนาะ
ใช่
แต่ก็อย่างว่าล่ะ
เพชรแสนแสบเพชรแสนแสบด้วย
แต่แสนแสบอีกตัวหนึ่งโอ้โหนี่บังทิวนะครับ
แล้วก็ได้
ฮะ
ชอบไก่วะสองตัวพอสองตัวพอเก็บเก็บไว้อะ
สองตัวพอสองตัวพอนะบังทิวให้เป็นบรรยากาศครับหน้าเวทีมวยนะ คึกคักมากๆครับ